จิตวิทยาที่จะเขย่าสมองให้เขาตกหลุมรักเราทันที สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำเทคนิคนี้นะครับเป็นการที่เราใช้สายตานะครับในขณะที่เรากำลังคุยกับคนที่เราชอบนะครับให้เรานะครับข้อแรกนะครับให้เวลาให้เวลาที่เขาคุยนะครับให้เรานะครับมองไปที่ตาซ้ายของเขาก่อนนะครับหนึ่งวินาทีครับ สองนะครับให้คุณนะครับลากสายตานะครับจากตาซ้ายของเขานะครับมาที่ริมฝีปากเขานะครับแล้วก็หยุดตรงนั้นประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ให้คุณนะครับ ลากสายตานะครับจากปากของเขานะครับไปที่นะครับตาข้างขวาของเขานะครับแล้วก็หยุดตรงนั้นนะครับประมาณหนึ่งวินาทีแล้วก็ยิ้มนะครับ การทำแบบนี้นะครับทางด้านจิตวิทยานะครับ การทำแบบนี้นะครับในด้านจิตวิทยานะครับนักบำบัดทางเพศนะครับแอนเดรียเบล็อกนะครับได้กล่าวนะครับไว้ว่านะครับสายตานะครับทำให้คนนะครับสามารถที่จะผูกพันกันได้มากขึ้นนะครับจากงานวิจัยนะครับแล้วก็มีงานวิจัยอีกอันหนึ่งนะครับที่นะครับให้คนนะครับจ้องตากันเกินนะครับสี่วินาทีนะครับปรากฏว่านะครับคู่นั้นนะครับรู้สึกรักกันมากขึ้นชอบกันมากขึ้นนะครับหรือคนที่ไม่เคย รักกันเลยนะครับคนไม่เคยชอบกันเลยนะครับให้มาจ้องสายตากันนะครับสี่วินาทีนะครับหลายๆคู่นะครับกลายเป็นคู่รักกันนะครับอันนี้จากงานวิจัยนะครับหลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินนะครับสายตาคือหน้าต่างของหัวใจนะครับวิธีนี้จะทำให้เขานะครับรู้สึกหลงรักคุณมากขึ้นชอบคุณมากขึ้นนะครับ เพราะการที่เราทำแบบนี้นะครับเขาจะรู้สึกว่าเราสนใจเขานะครับจิตใต้สำนึกเขารู้สึกว่าเออคนคนนี้เป็นคนที่ให้ความสนใจให้ความสำคัญเขาจริงๆนะครับเพราะสิ่งที่ทุกคนโหยหานะครับก็คือความเป็นคนสำคัญนะครับคุณโพสต์ Facebook ไปคุณก็อยากให้คนนะครับมากดไลค์คุณเยอะๆนะครับเพราะว่าคุณอยากเป็นคนสำคัญนะครับการวิธีนี้นะครับจะทำให้นะครับเขารู้สึกว่าคุณนะนะครับเห็นเขาสำคัญนะครับจิตใต้สำนึกเขาก็ไม่อยากให้คุณนะครับออกไปจากชีวิตเขานะครับแต่นะครับมีข้อระวังนะครับ สามอย่างนะครับก็คือหนึ่งนะครับการทำวิธีนี้นะครับให้ทำกับคนที่คุณชอบจริงๆเท่านั้นนะครับอย่าไปทำคนอื่นครับมันจะทำให้เขานะครับ มาหลงรักคุณนะครับแล้วเขาก็จะเจ็บนะครับโดยที่นะครับ มันไม่ใช่ความผิดของเขานะครับแต่เพราะคุณไปเปิดเกมนะครับสองนะครับ การทำแบบนี้นะครับจะต้องทำสองต่อสองนะครับเวลานั่งคุยสองต่อสองเท่านั้นนะครับอย่าไปทำในท่ามกลางกลุ่มเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไปสองต่อสองนะครับแล้วก็ทำนะครับสามนะครับการทำนะครับการที่จะมองเขานะครับจะต้องรอให้เขาเป็นฝ่ายพูดนะครับในสิ่งที่เขาสนใจนะครับเขากำลังพูดเพลินๆนะครับแล้วเราก็ใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับอย่าไปใช้ตอนที่คุณพูดนะครับมันไม่ได้ผลนะครับ สำหรับใครนะครับที่ มีปัญหาเรื่องความรักนะครับสามารถปรึกษาครูได้เบื้องต้นฟรีนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ